ประชากรลิงเพิ่มมากขึ้นทุกปีค่ะคุณผู้ชม และแน่นอนว่าพื้นที่ที่ถูกพูดถึงเรื่องปัญหาลิงมายาวนาน ก็คือในพื้นที่ตัวเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะ จากที่เคยเป็นเมืองลิงต้อนรับนักท่องเที่ยว ปัจจุบันแฟนต้องถามคุณผู้ชมว่าเวลาไปลพบุรีคุณผู้ชมรู้สึกอย่างไรต่อลิงลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาผ่านทางหน้าจอแล้วก็ Facebook Live ตอนนี้นะคะ เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้เราไปลพบุรีดูเหมือนว่าประชากรลิงจะเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ และลิงทุกตัวไม่ได้น่ารักนะคะคุณผู้ชมบางตัวมันอาจจะมีบ้างละค่ะน่ารักแล้วก็เป็นในแบบนางแบบให้เราถ่ายรูป แต่ว่าบางตัวมันก็เข้ามายื้อแย่งอาหารกับนักท่องเที่ยวสร้างความกังวลใจให้กับคนที่เดินทางไปในพื้นที่และคนที่อยู่ที่นั่น หลายพื้นที่ในประเทศไทยมีลิงอยู่ร่วมกับมนุษย์ไม่ใช่เฉพาะที่ลพบุรี แต่ที่ลพบุรีเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าลิงมันเพิ่มมากขึ้นแล้วการจัดการยังไม่เป็นผลนะคะ อยากจะชวนคุณผู้ชมทางบ้านคุยกันเข้ามาผ่านไลฟ์หรือบางท่านอาจจะมีชุมชนที่มีลิงเข้ามาอยู่อาศัยอยู่ในขอบป่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปักหมุดเข้ามาผ่านแอปพลิเคชัน CSite ค่ะ รายงานเข้ามาหน่อยนะคะ ว่าปัญหาลิงที่คุณผู้ชมเจอเจออย่างไร และในแต่ละพื้นที่มีแนวทางจัดการเรื่องลิงยังไงกันบ้างการอยู่ร่วมระหว่างคนกับลิงเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นความพยายามที่คนลพบุรีหาทางออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ลองชมภาพพิกัดนี้หน่อยค่ะ เป็นรายงานล่าสุดจากพื้นที่ลพบุรีนะคะ ปักหมุดเล่าเรื่องราวนี้จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรีค่ะ เป็นภาพวงประชุมที่เกิดขึ้นที่นั่นนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ มีสัญญาณของความพยายามในการจัดการปัญหาลิงครั้งใหม่ เพราะต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก แต่ว่าเป็นครั้งใหม่นะคะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐเอกชน แล้วก็ประชาชนในพื้นที่ เปิดเวทีเสวนาค่ะ รับฟังความคิดเห็นในการแก้ปัญหาลิงในจังหวัดลพบุรีค่ะ ซึ่งสำหรับในพื้นที่ก็มีหลายความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการเปิดเวทีเสวนาจริงๆทางจังหวัดเขาเปิดแบบสอบถามผ่านทางออนไลน์สำรวจความคิดเห็นผ่านทาง Facebook ค่ะ ได้รับคำตอบจากคนในพื้นที่และคนที่เกี่ยวข้องกับลิง หนึ่งพันหกร้อย กว่าคำตอบนะคะ บอกว่าจริงๆลิงเนี่ยไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนและเมืองอยู่หลายรูปแบบ และมีปัญหาหลักๆที่คนที่ตอบแบบสอบถามมาบอกว่าเดือดเนื้อร้อนใจแล้วรู้สึกอยากจะให้แก้ไข ปัญหาหลักเรื่องแรกก็คือไปเจอว่าลิงทำลายทรัพย์สินค่ะ เรื่องที่สองก็คือลิงเขาไปแย่งสิ่งของ และอีกเรื่องหนึ่งคือปัญหาความสกปรก ซึ่งปัญหาพวกนี้เป็นสิ่งที่คนลพบุรีเจอมามากกว่าสิบปีนะคะคุณผู้ชมลองไปฟังภาพจริงและเสียงจากคนในพื้นที่ค่ะ
ข้อดีก็คือเขาน่ารักนะ
ก็คือเวลาเปิดร้านที่นี่ลิงจะขโมยของทุกอย่าง คือจำคอยมีคนเอาอาหารมาให้ อย่างเช่นพอเวลามันลงมาแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นไปข้างบนละ ก็จะลงมาแย่งของทุกอย่างที่แย่งได้แล้วก็วิ่งไล่กัดคน
เขานั่งอยู่ตรงล้อหน้าข้างๆรถเนี่ยค่ะแล้วเราไม่ทันคือไม่ทันได้ไล่เขาไปก็จะจะจะเอารถ เอารถก็พอดีเขาก็นั่งอยู่ข้างล่างเขาคงคิดว่าเราจะไปตีก็เลยกระโดดจับแขน
อืม ตัวใหญ่ไหมตัวที่มันกัดเรา
ตัวตัวโตโตเต็มที่แล้ว
แล้วหลังจากกัดแล้ว การเยียวยารักษาใครดูแลเราบ้าง
ไม่มีเราก็ต้องดูแลตัวเราเอง
เท่าไหร่ค่าใช้จ่าย
อ่าอันนี้ไปไปที่โรงพยาบาลใช้สิทธิ์สามสิบบาทอะ
โอ้โห
แต่ก็วันวันแรกที่ไปโรงพยาบาลก็โดนฉีดไปห้าเข็ม
โอ้โห
โดนฉีดยา
ยาอะไรบ้าง
ยาวัคซีนพิษสุนัขบ้ากับบาดทะยักแล้วก็มียามากินอีกสองอาทิตย์
มันก็แย่งของเขากินนะ
อืม
แล้วเขาก็ไม่ค่อยซื้อของยายเลย
แล้วสู้กับมันยังไง
อืมไม้
ไม้
ไม้
แล้วแล้วอันนี้อ่ะนี่ ใช้ยังไง
มาได้แค่ยิง
ยิงอะไรใส่มัน
เอาเนี่ยลูกไปนี่ยิงมัน
ในฐานะที่พี่อยู่ตรงนี้มานานเนี่ยอยู่กับมันยังไง มันถึงไม่มากวนเราเลย
ก็อยู่อย่างเงี้ยบางทีเขามากวนเราเราก็ไล่เขาก็ไป
เฉยๆอ๋อ
เราก็มีหนังกระติก
อ่ามีไหมมีมีตัวอย่างไหมหนังกระติกขอดูขอดู
มีหลอกเขาอะไรเขาแล้วก็ไม้
พกติดตัวไว้เนี่ย บางทีกินข้าวอยู่นะวิ่งเอาถุงไปเลยเราก็ต้องปล่อยเขาหากินไม่ได้ไง
อ๋อมีคนละอันเลยเหรอ
มีอาวุธมีอาวุธติดตัว
วิธีหากินของเขาก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะ
วิถีของเขา
เอาไม่เนื้อนี้เขาก็ไปแล้วเนี่ยเนื้อนี้ก็ไปแล้ว เนื้อเฉย
ต้องบอกว่าไม่ง่ายนะคะ จะเห็นว่าในพื้นที่เนี่ยป้องกันตัวเองด้วยการมีไม้ไม้เรียวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็หนังสติ๊กในการที่จะไล่ยิงไปให้ไกลนะคะ บางทีลิงเขามากวนพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็คนที่อยู่ในพื้นที่คำถามคือเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมานานค่ะ และดูเหมือนว่าประชากรลิงจากหลักร้อยเมื่อ สิบถึงสิบห้า ปีที่แล้ว วันนี้เพิ่มขึ้นเยอะนะคะดิฉันไม่กล้าสรุปตัวเลขให้คุณผู้ชมแบบ จบจบเน้นๆในวันนี้หรอกเพราะเอาเข้าจริงการสำรวจไม่แน่ใจว่าวันนี้เราสำรวจประชากรลิงได้ครบแล้วจริงหรือเปล่ามันมีหลักพันหลักร้อยหรือหลักหมื่นกันแน่